พ่อเปิดไว้เท่าไดจ้านี่ แปดสิบห้าทองแมันบ่พ่อ โอ้ทองวันที่สิบหกพ่อเก่าเดือนสิคลอดแล้วตอนนี้ พ่อมาขายงัวบ่ครับ ครับอุ้ยมาตาใสครับนี่ คนงาม ปูน ปูน น้องปูนนะคะงวดเปิดไว้เท่าไดครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดบ่ครับแม่ลูกเอ้ยสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดแม่
มาต่อกันคลิปที่สามต่อเลยนะคะอ่ายังอยู่ในบรรยากาศของตลาดนัดชมภูบุตรคือเก่าค่ะ ไปต่อกันค่ะ
พ่อเปิดไว้เท่าไดคะนี่
ตัวนี้เปิดสามหมื่นห้าครับ
ตัวไหนตัวนี้
ครับผม
พี่แองแปงนี่มีลูกวะเนาะ
ตัวนี้บ่ได้ค่าประกันท้องครับ
แต่ว่าคือโอ้คือพี่ค่ะแค่
จังหวะบ่ได้ประกันท้อง
บ่ประกันทองมาท่านได้ผสมนะแต่ว่างัวอ้วนคัก โอ้พี่แองแปงเคยมีลูกไปนี่
เคยมีมาแล้วครับ
นี่ค่ะ พวงหางามนะ หลังกระดานหลังตรงๆอ้วนค่ะ อืมแล้วต้นนั่นเด
ตัวนั้นลูกมันขายแล้วยังแต่แม่มัน
อ๋อแม่แยกลูกตัวนี้
เออถ้ามันแยกลูกขายลูกแล้วยังแม่
โอ้เท่าไหร่นี่ค่ะ
ไอ้สามหมื่นแปดครับ
สามสิบแปดตัวนี้สามสิบ
สามสิบห้า
ตัวนี้สามสิบห้าตัวนี้สามสิบแปดอ๋อค่ะ ตัวนี้เพิ่งแยกลูกไปนะคะนมซีค่ะ
หันละตั้งลูกหันละแต่ว่าแยกมันแล้ว
อ๋ออันนั้นเนอะบ่ลูกเพิ่นขายแล้ว
ขายแล้วครับ
ขายเท่าใดนี่หนูอยากหู
หาพันครับ
นี่ค่ะงามค่ะ นี่ค่ะเพิ่นแยกลูกนี่ลูกเพิ่นนะคะลูกขายไปแล้วสามหมื่นห้าพันนะคะ โอ้ลูกงามแฮงเด้อจำพ่อเพิ่น เพิ่นส่งลูกงามแฮงค่ะเป็นงัวไทยกลางธรรมดาแต่ว่าสามารถที่จะส่งลูกได้งามลูกเพิ่นนี่หยังบุนี่ค่ะ โอ้ลูกสาวซีไว้พร้อม ขายแล้วค่ะขายแล้วถ้าเห็นเบิ้งซื้อๆดอกว่าเพิ่นส่งลูกงามนะคะ อืมค่ะ ฝากเบอร์โทรนะจ้า
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าค่ะ
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าค่ะ
ผม
พอยังจ้ะ
ขอม้วนครับ
พองัวพอม้วนอันอาสมาจ้ะ
อาตมา
ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอม้วนได้ค่ะตัวนี้สามสิบห้าค่ะอ้วนอ้วน ตัวนี้สามสิบแปด ค่ะแยกลูกไว้ลูกเพิ่นขายไปแล้วสี่สิบห้านะคะเพิ่นส่งลูกงามเลยค่ะใครเห็นว่าเพิ่นส่งลูกงามส่ำไหนนี่ลูกเพิ่น หนังหนาๆลูกซีไว้ งัวไทยกลางเฮาก็สามารถที่จะพัฒนาส่งลูกให้สวยได้คือกันนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พอม้วนค่ะ เห็นตัวนี้งามงาม โอ้ตัวนี้คือข้าวโบดงาม แม่สูงสูงใหญ่ๆนี่เขาได้อยากหูแล้วค่ะ ไปยังไงวะ พอเปิดไว้เท่าใดนี่งามๆนี่
เปิดไปสี่สองละ
งวดจักดือปีเหรอคะ
ปีแน่ๆนี่ละ
งวดปีแน่ๆจากเบื้องพ่วงหาค่ะพ่วงหางค่ะสุดเลยค่ะ
ครับถอยหลังบ่ได้ที่หละไม่เหยียบหางไงลังตุ้มรถ
จด <laughs> ถอยหลังบ่ได้เหยียบหางไงหลังตุ่มพอแล้วว่ะพ่วงหางยาวจนสุดจีดินนะคะเดี๋ยวให้เบื้องไกลๆเลยเนี่ยค่ะ เบื้องค่ะงามค่ะกระดานหลังตรงแห้งสีสีแดงเข้มๆสีแดงเม็ดบักขามนะคะติดโบสค่ะโบสมาเต็มนะนี่โบสหอดเบาตา นี่ค่ะหนางามๆค่ะ ค่ะเบื้องยางให้เบื้องยางโชว์เล็บดีแข้งขาดีค่ะ โอ้ย นมซีซีนมบ่นี่ ค่ะอืมค่ะ
นี่ท้ายลุก
สูงเท่าใดนี่ค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดหนางามๆโครงสร้างดีๆสีก็งามค่ะยางสวย แข้งขาดีค่ะเล็บงาม เครื่องดำนะนี่ คุณนะถ่ายก็งาม กกหางก็งามนะคะนี่ พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามจ้าพ่อ
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดจ้า
เจ็ดหกแปดสาม
เจ็ดหกแปดสามค่ะพ่อยังจ้า
พ่อเหลิมพ่อเหลิมมัน
พ่อ
ธวัชบุรีนี่แหละ
อ๋อพ่อเหลิมทวัดบุรีค่ะงัวอยู่ทวัดบุรีพ่อราคานี่ทรงจากกิโลเนาะ
ไม่พ่อว่าได้ส่งนี่แหละผมมีรถ
โอ้ราคาบริทรงนะจ๊ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อเหลิมอยู่ทวัดงัวอยู่ทวัดคันอันนี้กะส่งกะเอารถมาขนเอาเลยเนาะพ่อเนาะ ค่ะงัวงามๆค่ะโค้งสางดีสาวสาวปีกว่าๆคุณนะคะลองน้ำไต้ ค่ะสะดือนมซีบ่มีตำหนิประกันตำหนิ หนางาม
ว่าในมันทอนล่ะ
เพิ่นสาวอยู่เพิ่นเลยบ่ได้มา <laughs> เพราะพี่เราตัวนี้เด้โอ้เพิ่น
เปิดไว้สี่หมื่นสี่พันครับ
สี่หมื่นสี่สาวน้อยคือกัน หนางาม หนา หนาอินเตอร์อยู่ได้นี่ประกันตำหนิลูกสาวหยังค่ะมี
ลูกสาวพ่อสีเมียนว่าจักเมียจักพ่อมันหรอกครับ
โอ้ยเนาะจ้า ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวพ่อหูพ่อแม่ ลูกสาวข้างบ้านแต่ว่าหนางามค่ะหนาคมหนาทางดังคมค่ะ
แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขานี่ค่ะแข้งขาใหญ่ลองนำไตกับงามประกันเนื้อหนังเนื้อหนังดี สะดือ นมซีซีนมค่ะ ค่ะโค้งสางเดี๋ยวใส่เบิ้งโค้งสางสูงสูง สูงซ้ำโตวังหันนี่ค่ะร้อยสามสิบกว่า
เรื่องเขาเลย
พ่วงหางนะคะ เครื่องดำค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสองค่ะ
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าค่ะ
ศูนย์สองเจ็ดสองครับ
ศูนย์สองเจ็ดสองค่ะ พี่ยังก้า
ฮ้อยสุทัศน์ครับ
ฮ้อยสุทัศน์งัวอยู่ไสพี่
คำเขื่อนแก้วครับผม
อ๋องัวอยู่คำเขื่อนแก้วนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจสาวน้อยค่ะ สาวน้อยซื้อไปเลี้ยงจะข้าวนี่กับผสมได้ดอกเนาะค่ะ ราคาต่อรองได้ส่งบ่พี่นี่ ส่งห้าสิบกิโลนะคะงัวอยู่ยโสนะคะสนอกสนใจโทรหาฮ้อยสุทัศน์เราได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะฮ้อย ขอบคุณค่ะ งามค่ะงัวงามโครงสร้างดีๆค่ะ ราคากะเกษตรกรอยู่นะคะบ่ได้สูงเกินไป จับต้องได้อยู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะมาต่อรอง อู้ตัวนี้คืองามแต่ พ่อเปิดไว้เท่าไรจ้านี่ แปดสิบห้าทองแมันบ่พ่อ โอ้เดี๋ยวหนูยางไปทางนี้ก่อน
ฮอดวันที่สิบหกน้ำเฮาเหรอ
ฮะ
ฮอดวันที่สิบหกฮอดเก้าเดือน
โอ้ทองวันที่สิบหกพ่อเก่าเดือนสิคลอดแล้วตอนนี้
เออคลอดเดือนนี้ละ
คลอดเดือนนี้ละย้อนแล้วนี่ โอ้ยเบิ่งทองแล้วย้อนแล้วค่ะโครงสร้างดีๆสีแบบเข้มๆแห้งเด้อ ผสมพอหยังไว้จ้า ผสมช็อกโกแลตไว้ใบหลอดนี่มันบ่พ่อ ใบหลอดมีค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอามาซื่อๆค่ะ โอ้นี่นี่อยู่น้ำเพิ่นนี่ค่ะ ใบหลอดมีเดี๋ยวหนูให้เบิ่งพ่วงหางเนาะ อ๋อเดี๋ยวสิพอพอเออพอจุงไปหันเนี่ย ปื๊ดเหลี่ยมมองมองโค้งสร้างดีแห้งแม่นี่หนังหนาหนาโค้งสร้างใหญ่ๆเบิ่งพ่วงหางค่ะ หางงาม เครื่องดำค่ะ พวกหางสวยคุณนะคะ สีงามค่ะเด้อพ่อลูกที่เขาไดพ้นเรา
ว่าลูกที่สามนี่ละ
ลูกที่สามค่ะ ซื้อไปนี่ก็เตรียมพักอีเลิศเตรียม อันนี้ไว้ถ้าอ้อมหนองงัวเลย
เดือนนี้ละ
คลอดเดือนนี้คลอดไส้ปีไหมนี่แหละเนาะพ่อเนาะ โอ้ ซื้อไปก็ได้ลูกก็สิได้เป็น ออกลูกเลย พอราคาต่อรองได้บ่นี่
ได้
พอเปิด ราคานี่ราคาต่อรองได้ส่งจากกิโลเนาะพ่อนี่
เดี๋ยวบ่ใครบ่ใครพอบ่ใครส่งนี่เพียง
อืมพ่อแล้วว่าขันพ่อบ่หูการส่งจังหันพุทธสนอกสนใจยังค่อยโทรมาหาโทรมาเว้ามาจากันเนาะพ่อเนาะต่อรองราคาการเว้าการค้าส่งการหาจังค่อยว่ากันไหม
ค่าค่าส่งค่ายังว่ากันไหม
เออจังค่อยว่ากันเนาะค่ะขันสนอกสนใจยังโทรมาโทรมาแล้วจังค่อยบอกเลี้ยงส่งเลี้ยงหากันนมสีสีนมพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
นมจริงเลยลูก
ฮะโอ้นมติงอยู่บอกอู้สวัสดีค่ะพี่พี่กระปอมนะคะ นมติงอยู่บ่ตัวติงน้อยเดียว นี่ค่ะ อืม เอ้ยพ่อสวัสดีค่ะพ่อมาจากโต
มาหลายตัวอยู่
เดี๋ยวสิไปเล่นน้ำเด้อ
เออ เบอร์โทร
ค่ะฝากเบอร์โทรพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าค่ะ
สี่สองหนึ่งสาม
สี่สองหนึ่งสามค่ะ
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่ค่ะพ่อหยังจ้า
พ่อใบ
พ่อใบงัวอยู่ไสพ่อ
อยู่น้องพอก
โอ้งัวอยู่หนองพอกร้อยเอ็ดเฮานะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อใบใดต่อรองราคากันเบิงการส่งการหาจังค่อยว่ากันเนาะพอแล้วว่าเราบ่เคยส่งจักเทือ แต่ว่างัวเด้อค่ะ โครงสร้างดีทองแล้วพร้อมทองสีออกแล้วออกเดือนนี้ละ หางพวกหางกับงามงามสุยางส่วนสุแนวค่ะงัวตัวนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อขอบคุณค่ะ
ผมเปิดเปิดไว้เปิดหาแล้วยัง
ดูผู้บ่าวตัวนี้ผู้บ่าวมาขายงัวบ่ครับ ครับอุ้ยมาตะไสครับนี่ คนงาม ปอใดเหรอครับปสองปสองมาขายงัว มากับไผครับ มากับอายวุ่นอาย <laughs> ไปงัวบักหลา นี่วะแม่ลูก กับแม่แดงๆใส่มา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 เบาเลี้ยงขายงัวให้บ้างเนี่ยนี่มาเร็วเร็วเร็ว มามามาเบาให้ฟังนี่เปิดไว้เท่าใดนี่งัวนี่
สี่เจ็ดครับสี่เจ็ด
มามาบักหลานี่ลูกมา มานี่นายฮ้อยหน่อยนี่มาลุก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  เออมาบอกราคาเท่าใดนี่ลุกลุก โอ้ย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  น้องนี่หยังครับนี่ น้องน้องงั้นก่อน ปูนน้องปูนนะคะงวดถดเปิดไว้เท่าใดครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดบ่ครับแม่ลูกเอ้ยสี่สิบเจ็ด
เจ็ดแม่ลูก
สี่สิบเจ็ดแม่ลูกน้องปูนว่า โอ้ย ลูกที่เท่าใดเพื่อนนี่น้องปูน
สอง
สองครับ
โอ้ลูกที่สอง สี่สิบเจ็ด ลูกที่สองนะจ๊ะลูกสาวพร้อมจักเดือนหรือบ่นี่โอ้ยย้อนแสง เดี๋ยวสิทายงัวน้องปูนให้เบิ่งนะคะ ลูกจักเดือนแล้วน้องปูน <laughs> ลูกจักเดือนแล้วครับ โอ้ย งัว ลูกหาเดือนค่ะสี่สิบเจ็ดค่ะงัวแม่นี่นะคะ แล้วอีกแม่หนึ่งอยุใสน้องปูน อีกแม่หนึ่งอยุใสครับมามา
นั่งไปนั่ง
ยังมายังมายังมา นี่ค่ะในหอยหน่อยค่ะในหอยปอสองนะนี่ใสใสงัวอยู่ใส
นั่นอยู่กับพ่อ
ใสใสใสตัวใด ใสใส ใสของนี่นี่บ่งัวน้องปูนนี่บ่ เปิดไปเท่าใดน้องปูน สามสิบห้าบ่ครับ น้องปูนระวังงัว สามสิบห้าค่ะงัวแม่นี่ท้องว่างบ่พ่อ
ท้องว่าง
ท้องว่างอืม ลูกที่เขาไดพ้นแล้วนี่
ลูกสองลูกสองลูก
ลูกสองลูกนะคะงัวตัวนี้งัวลูกกระทบค่ะเบิ้งให้เบิ้งหนานะคะ
ต่อรองได้สามหาต่อรองได้
โอ้สามสิบห้าต่อรองได้พร้อมนะคะหนางามๆค่ะเนื้อหนังดีอยู่ค่ะ
ครับ
นม สี่สี่นม ค่ะเครื่องดำค่ะ นี่ค่ะยางโชว์ค่ะยางโชว์ให้เบิ้ง น้องปูนฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แปดสามสาม
แปดสามสาม
แปดสอง
แปดสอง
ครับ
น้องปูนค่ะงัวอยู่ไสน้องเขาน้องปูน
พ่อน้องพ่อครับบอก
งัวอยู่หนองพอกค่ะน้องปูนมาขายงัวนะคะเป็นนายฮ้อยปสองนะนี่ ขายงัวงัวอยู่หนองพอกค่ะ สิทายยังไหนจังสิชัดน้องปูนยังวันนี้ เออ ค่ะผู้ใดอยากสนับสนุนน้องปูนนะคะงวดตัวนี้ราคาสามสิบเท่าใดก่อนน้องปูน สามสิบห้าค่ะผู้ใดอยากสนับสนุนน้องปูนเนี่ยค่ะโทรมาติดต่อกับน้องปูนโทรมาต่อรองราคาใดนะคะน้องปูนนายฮ้อยปสองเก่งแห้งค่ะ ขอบคุณครับน้องปูนขอบคุณนะครับเก่งจังเลย เดี๋ยวมาการเลี้ยงงัวบ่ครับ มากบ่อยู่เฮียเลี้ยงหลายบ่
มีสอง
มีสองแม่น้องปูนได้ไปเลี้ยงน้ำบ่นี่
เป็นแต่พอหาหยาว่า
มีแต่พ่อหา เอาไปซอยพ่อหาอย่างนี้ติ
ถ้าไปซื้ออย่างเดียว
โอ้ถ้าไปซื้ออย่างเดียวย่ำไปสนามจังซี่บ่ เป็นอย่างคือมากไปตลาดเอา
พ่อสอน
อ๋อพ่อสอน
แม่เลยอยากไป
โอ้พ่อสอนแล้วอยากไปเลยซึมซับเอาง่ายขึ้นสิไปเป็นนายฮ้อยบ่
แม่
โอ้ โอ้นายสิเป็นนายฮ้อยนะคะอืมชอบไปสนามแต่ว่ามักหาหยามันห่อนบ่หาหยา <laughs> ไปสนามมันจังคนหลายนะ โอ้ยครับขอบคุณนะครับน้องปูนเก่งแห้งค่ะน้องหอยปสองเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนใด
โรงเรียนบ้านโพนงามครับ
ฮะ
โรงเรียนบ้านโพนงาม
โรงเรียนบ้านโพนงามอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะน้องเก่งแห้งค่ะน้องอยากเป็นนายฮ้อยแล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ <laughs> นายฮ้อยปสองค่ะ งวดเท่านะคะ โอ้เขางามแต่พอ เขางามเด้อ พ่อ พ่อสมชายไปใส่เนาะวันนี้คือว่าจะไปหาลูกก็เห็น ค่ะ มื้อนี้ก็นี่ก็สิจบคลิปซ้ำนี่แหละค่ะอ่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะ อ่า นี่แม่ลูกสี่หมื่นนะแม่แล้วพอแล้วว่า อืมถ้าแยกเพิ่นสิว่าเท่าใดบ่เนี่ย เพิ่นบ่แยกเพิ่นขายยกสุดนะคะเนี่ย อ๋อค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ บรรยากาศซื้อขายโคกระบืออยู่ตลาดนัดชมพู่บุตรนะคะ ในเสาร์วันเสาร์ที่สิบ ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญนะคะมื้อนี้